สวัสดีค่ะทุกคน <Hi. S 1> น้องสาวจอแดนนะคะยูเซ okay. สวัสดีค่ะไทยแลนด์สวัสดีค่ะสวัส yes. ดีค uh ่ะ y เยสไลสวัสดีค่ะ y เยสล้มอ่านี่นะคะโอ้ยแฮนส์บอยอีธานนะคะทุกคนวันนี้น้องสาวจอแดนมาเที่ยวที่บ้านนะคะตอนเย็นมาตกปลากันนะคะหลังบ้านเนี่ยคะ่ะ พาไปดูค่ะทุกคนโลแมนเขาเล่นอยู่ฝั่งนี้กับลุงจอแดนเขาค่ะโลโลแมนเซฮา Oh, me, อ๋อโชว์มีโลแมนหาหอยหาปูหาปลาค่ะโลแมนสุดหลออ่ลอ,อคะ่ะทุกคนวันนี้มาเที่ยวที่บ้านคะ่ะวันนี้ปกติพ่อแม่จอแดนไม่อยู่นะคะ ไปเที่ยวที่รัฐอาริโซนาแล้วเราแล้วเราก็เลยมาเจอกันมาตกปลาค่ะทุกคนปกติวันอาทิตย์ตอนเย็นๆเราไปกินข้าวที่บ้านพ่อแม่นะคะว้าวโอ้ชั่นมีโรแมนเล่นกับลุงเขาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อีลายูเซ่ไฮทูมาไทยแฟนโอเคแฟนน้องสาวจอแดนค่ะทุกคนปิกนิกหลังบ้านตอนเย็นค่ะตอนนี้ประมาณ5้าโมงเย็นค่ะของวันอาทิตย์เสือนี้ได้ใช้ทุกงานเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยเดี๋ยวซื้อมาใหม่ค่ะสัก เอาสักสิบผืนโอ้โหโอเค so cute ดูน้องสาวจอแดนถ่ายรูปลูกชายนะคะน่ารักยังเลยค่ะขวบเดียวเองนะคะเนี่ยแต่ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนดูสิ handsome boy น่ารักนะคะทุกคนดูสิ อีเดนชอบกินขนมมากเลยค่ะทุกคนดูกินเท่าไยกับโบอีม เย่ yeah. ตกปลานะคะตกแล้วก็ปล่อยอุปกรณ์ตกปลาค่ะทุกคนอันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้เป oh. okay. oh, oh. oh. ิดยากแท้กุ้งนะคะทุกคนเหยื่อปลาค่ะทุกคนจิ้งโอ้วันจิ้งจัมเอธานโอ้ You got a snapper. Oh, what what kind of? This is a mangrove snapper. They were actually really good eating. It's wet at me. good oh. to eat. Wow. Can really. I feel it? It's a pretty good size one. They only get like 12 no, no, no. inches. I'm going to feel it. I feel it. It's flying i to grab it? No, no. <laughs> i throw it back in. You want to eat it? <laughs> oh, Roman's doing it. Do hot, Dale Pal. Oh, no, we caught your line. Oh, good job, Roman. Yeah, that's why, that's why you, how about you tell me you caught my line? <laughs> I caught my line. <laughs> ควบกับอีกสามเดือนค่ะเยอะเลย ดินน้ำทมโอ้ my god